รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล มาถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยนะคะ รักภาษาไทยกับเรื่องราวใกล้ตัวมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราอยู่ในบ้านของเราเองอยู่ในประเทศไทย ก็ต้องรู้มากกว่าผู้อื่นนะคะ บางทีเราใช้กันแบบจนเป็นประจำจนแบบว่าหลงลืมกันไปว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ท่านอาจารย์เปิ้ลก็จะคอยมาสะกิดคอยมาบอกนะคะว่าอ๋อนี่แหละความสวยงาม ความถูกต้องนะคะที่เราต้องใช้กันสำหรับภาษาไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้ววันนี้ท่านก็มาประจำการเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอทุกสัปดาห์นะคะ <chuckles>
ได้เลยยินดี ตั้งใจมาเหมือนกัน
ค่ะ ก็วันนี้หลากหลายเรื่องราวที่ท่านจะมาฝากกันเตรียมเลยค่ะ เป็นเด็กดีมาก <chuckles>
ค่ะวันนี้จะพูดถึงความสุภาพพี่นิตา
ค่ะ
ในสังคมไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความสุภาพมาก ถูกไหมคะ เวลาที่เราแบบพูดคุยหรือว่าต้องใช้ภาษากับบุคคลที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักเนี่ย เราต้องคำนึงถึงความสุภาพมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยนำคำสุภาพแล้วก็คำที่ใช้กับพระสงฆ์ซึ่งเราต้องแสดงความเคารพมากๆเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะทีนี้คำสุภาพคืออะไรนะคำสุภาพก็คือคำที่สุภาพชนอย่างเรา
ค่ะ
อย่างอาจารย์เปิ้ลอย่างพี่นิตาเป็นสุภาพชนนะคะ ใช้อยู่เป็นประจำเนาะเป็นคำที่แบบไพเราะทำให้ผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกดีนะคะ
ค่ะ
รู้สึกชื่นชมหรือว่านิยมในตัวผู้พูดนะซึ่งเวลาที่เราใช้คำสุภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บางทีเราแบบเปลี่ยนเปลี่ยนได้ทันทีเลย ปกติเนี่ยเรากินข้าวอยู่เราคุยกันพี่นิตาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะแล้วพอหันไปมีแบบว่าผู้ใหญ่เดินมา เราก็ต้องเปลี่ยนทันทีเลยจากคำว่ากินเป็นทานหรือรับประทานแบบนี้ค่ะเนาะหรือว่าถ้าเราแบบพูดกับเพื่อนที่สนิทมากๆเราก็อาจจะมีแบบว่าเอ๊ะคำแบบว่าเฉพาะของเราเนาะเป็นคำออกไม่สุภาพร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รู้กันนะคะ
ค่ะ จริง ค่ะ
ทีนี้ลักษณะของคำที่เป็นคำสุภาพเนาะว่าเราจะมีลักษณะการใช้อย่างไรนะคะ หลักๆก็คือเราจะไม่ใช้คำกระด้างเนาะพวกโว้ยโว้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพูดกระชากหางเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องมีคำลงท้ายเสมอเราจะบอกว่าไม่ใช่ไม่เอาไม่ดีอย่างเงี้ยไม่ได้เราจะบอกว่าอ๋อไม่ดีค่ะไม่ใช่ค่ะไม่รับค่ะไม่เอาก็ยังไม่สุภาพนะก็ต้องแบบไม่ไม่รับค่ะจะแสดงความสุภาพขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะไม่ใช้คำหยาบสี่คำนี้ค่ะอ้ายอีขี้แล้วก็เยี่ยวนี้ตามตำราหลักภาษาไทยของพญาอุปกิตบอกไว้เลยค่ะว่าถ้ามีคำสี่คำนี้ผสมอยู่ให้เปลี่ยนเป็นคำสุภาพทันทีอย่างเช่นอีกาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าอ๋อก็ก็ดูไม่ไม่สุภาพอะไรเนาะก็โอเคใช้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าอีกาควรจะเปลี่ยนเป็นกาหรือว่านกกาจะสุภาพกว่า
อ๋อ
นะคะหรืออย่างอีเลิงก็ต้องเป็นนางเลิง
อ๋อ
อีโต้มีดอีโต้เนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ว่ามีดโต้เพื่อจะหลีกเลี่ยงคำว่าอีเนาะหอยอีรมก็เป็นหอยนางรม
ค่ะ อ้อ
อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เพิ่งรู้
ขนมขี้หนูเออเป็นขนมทรายอย่างเงี้ยเพราะว่าจะต้องเลี่ยงสี่คำนี้ไงขี้กลากก็เป็นโรคกลากขี้เรื้อนเป็นโรคเรื้อนอย่างเงี้ยค่ะดอกสลิดเป็นดอกขจรปลาช่อนเป็นปลาหางปลาสลิดเป็นปลาใบไม้อะไรเงี้ยกล้วยไข่เป็นกล้วยเปลือกบางอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพวกนี้นะเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงเนาะอ้ายอีขี้เยี่ยวนี่เราจะไม่ใช้นะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วก็ไม่ใช้คำที่นิยมเปรียบเทียบกับของหยาบเช่นคำว่าเขามองว่าคำว่าไข่ที่หมายถึงลูกอัณฑะอ่ะมันดูเป็นของหยาบเนาะก็ต้องเปลี่ยนไม่พูดว่าไข่ต้องใช้ว่าลูกอัณฑะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกคำผวนแขกตี้ขี้แตกอย่างเงี้ยพวกคำผวนทั้งหลายเนาะก็ถือว่าเป็นคำไม่สุภาพนะคะทีนี้คำสุภาพที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆก็อย่างเช่นคำแทนตัวเราอย่างเงี้ยค่ะฉันดิฉันผมกระผมอย่างเงี้ยแสดงความสุภาพเนาะแล้วก็แทนตัวผู้ที่เราพูดด้วยคุณเธอท่าน
อืม อืม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
หรือผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะเขาท่านอย่างเงี้ยแล้วก็เราต้องมีคำลงท้ายที่แสดงความสุภาพอย่างผู้หญิงก็ค่ะเจ้าค่ะเนาะผู้ชายก็ครับขอรับรับกระผมนะคะแล้วก็คำที่แสดงถึงการขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงถึงความสุภาพเนาะขอบคุณขอบใจขอบพระคุณ
อืม ค่ะ
หรือว่ามีการใช้คำว่ากรุณาเวลาที่อยากจะให้คนอื่นทำอะไรให้เราขอความกรุณาหยิบหนังสือเล่มนั้นให้ดิฉันหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมีคำว่ากรุณาคำขอบคุณทั้งหลายแล้วก็คำขอโทษเมื่อทำผิดนะคะขอโทษขออภัยขอประทานโทษนะคะแล้วก็คำทักทายทั้งหลายนะแสดงถึงความสุภาพค่ะเพราะนั้นเราจะใช้ในชีวิตประจำวันของเราเป็นปกติแต่มันก็จะมีระดับของการใช้นะคะถ้าเราทักทายกันแบบทั่วไปเฮ้ดีเพื่อน <laughs> อันนี้ก็คืออันนี้ไม่ได้ถือว่าไม่สุภาพนะแต่ว่าเราใช้กับคนที่สนิทสนมไงใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้กับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราไม่ได้สนิทสนมมากนักเราก็ต้องเพิ่มระดับของความสุภาพให้มากขึ้นนะคะหรืออย่างคำสุภาพอื่นๆเราก็ต้องใช้แบบเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเลยนะอย่างเช่นตีนเนี่ยใช้ไม่ได้เนาะ
อืม ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องใช้เท้าใช่ไหมคะหัวก็ต้องเป็นศีรษะเนาะตูดก็ต้องเป็นก้นอย่างเงี้ยขี้มูกเป็นน้ำมูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม <chuckles>
ถ้าคนออกลูกก็ใช้คลอดบุตรใช่ไหมถ้าสัตว์ออกลูกก็เป็นตกลูก
ค่ะ
ค่ะหรือว่าตดอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้องใช้ผายลมอย่างเงี้ยรู้ก็ต้องเป็นทราบอย่างเงี้ยค่ะเกือกก็เป็นรองเท้าอย่างเงี้ย
ผายลม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะหมูเป็นสุกรควายกระบืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคำสุภาพเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับกาลเทศะแล้วก็ฐานะของบุคคลนะคะนี้วันนี้เราจะเฉพาะเจาะจงลงไปสำหรับคำสุภาพที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ค่ะพี่นิตาเดี๋ยวลองมาเช็คหน่อยไหมว่าพี่นิตาได้จำได้หมดหรือเปล่า
อา <chuckles> ค่ะ
เวลาเพราะเราชอบเข้าวัดไงคะถ้ากินดื่มพระใช้ว่าอะไรคะ
ฉันค่ะ
ฉันคำที่พระใช้เราเรียกว่าสมณะโวหารเนาะ
ค่ะ
นะคะกินข้าว
ฉันอาหาร
ภัตตาหาร
อ๋อ ภัตตาหารค่ะ
อ่า ถ้าเป็นอาหารเช้าก็เป็นภัตตาหารเช้าถ้า
อืม
ถ้าอาหารกลางวันเป็นอ่าภัตตาหารเพลนะคะกินยาก็ใช้ว่า
เพล ค่ะ ฉันยาเหรอคะ?
ฉันยาใช่ถูกต้องค่ะถ้าโกนผม
ปลงผม
อ่าปลงผมถ้าโกนหนวด
อุ๊ย
ก็ปลงหนวดไงใช้ใช้คำเดียวกัน
<chuckles> อ๋อ
ถ้าโกนคิ้วก็
ค่ะ ปลงคิ้วเหรอคะ?
อ่าใช่ใช้คำว่าปลงแทนคำว่าโกนนะคะ
ค่ะ
ของถวาย
ของถวายสังฆทาน
เราเรียกมันว่าเครื่องอะไร เครื่องไทยธรรม
เครื่อง อ๋อค่ะ
อ่าหรือว่าไทยทานก็ได้นะคะ ให้ก็คือถวายใช่ป่ะถวายนะคะคำแจ้งถวายปัจจัย
ค่ะ
เราใช้คำว่าปวารณา
อ๋อ
อ่าถ้าเครื่องใช้ทั่วไปของพระเราเรียกว่าอัฐ
อัฐบริขาร
บริขารอ่าถ้าเครื่องนุ่งห่มเราเรียกว่าไตรจีวรนะคะ
ค่ะ สบงจีวร ค่ะ
ถ้าเงิน
เงิน
จะถวายเงินพระเราบอกว่าถวาย
ปัจจัย
ปัจจัยอ่า
อา
นะคะ แล้วก็เชิญ
เชิญเหรอคะ นมัสการเหรอคะ?
นิมนต์
อ๋อ นิมนต์ โอเค
เราอยากจะนิมนต์พระเชิญพระมาทำบุญที่บ้านเนี้ยก็ใช้ว่านิมนต์นะคะ
ค่ะ
ถ้าตาย
มรณภาพ
ถึงแก่มรณกรรมหรือมรณภาพก็ได้ ที่นั่งค่ะ ที่นั่งของพระ
อาสนะค่ะ
อาสนะค่ะ ที่อยู่ค่ะ
ที่อยู่ กุฏิค่ะ
กุฏิถูกต้อง ถ้าที่นั่งแสดงธรรม
ธรรมาสน์ค่ะ
ต้องธรรมะนะคะ นอน
จำวัดค่ะ
ถูกต้อง นุ่งห่มค่ะ
นุ่งห่ม ไม่มั่นใจค่ะ
ใช้ว่าครองผ้า
อ๋อ ครองผ้าค่ะ
อ่า ถ้าถวายวัตถุสิ่งของเราใช้ว่าอะไร
ถวายสังฆทานเหรอคะ อือประเคน
ประเคน
อ๋อค่ะ
อ่าประเคน ถ้าพระป่วย
อาพาธค่ะ
ค่ะ อาพาธ พระแสดงธรรม
แสดงธรรม ก็แสดงธรรม ธรรมเทศนา
ฟังอะไร อ่า เทศ ฟังเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวดมนต์
สวดมนต์ มั่นใจ
ทำวัดค่ะ
อ๋อ ทำวัตรค่ะ
ทำวัด เราจะแบ่งเป็นทำวัดเช้ากับทำวัดเย็นเนาะ
ค่ะ
ถ้าอาบน้ำสรงน้ำค่ะ
สรงน้ำค่ะ
ถ้าสึกล่ะ สึกจากพระ
สึก ลาสิกขาค่ะ
อ่า ลาสิกขา ถ้าบวช ถ้าบวชเป็นสามเณร จะอาบรรพชา
บรรพชา
แต่ถ้าบวชพระคืออุปสมบท
จำไม่ได้ อุปสมบทค่ะ
เออ ค่ะ อ๋อ เก่งมากนะ พี่นิตาปรบมือ ปรบมือให้พี่นิตา
<chuckles>
อ๋อ สายบุญตัวจริง
ตื่นเลยค่ะ <chuckles>
สายบุญตัวจริงเลย ก็เอามาฝากกันสำหรับคำศัพท์ที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ค่ะ ที่เราเรียกว่าสมณโวหารเนี่ยนะ เวลาที่เราใช้ต้องใช้ให้ถูกนะ เพื่อแสดงถึงความสุภาพ จะนิมนต์พระบอกว่าเชิญพระมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
เหมือนตอนใส่บาตรต้องนิมนต์ท่าน
เนาะ ใช่ นิมนต์นะคะ แล้วก็ตักบาตรอย่าถามพระเนาะ มาถามพระชอบไหม อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ท่านจะอาบัติค่ะ
ใช่นะคะ อ่า ก็นำมาฝากกันค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนพุทธนะคะ แล้วก็ใช้ให้ถูกจริงๆพระท่านนะก็ไม่ได้ถือสาหาความอะไรกับญาติโยมหรอก แต่ว่าเราในฐานะพุทธศาสนิกชนเราก็ควรใช้ให้ถูกต้อง แสดงถึงความสุภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะ ภาษาไทยนี่ โอ้โฮ <chuckles>
ยากไหมล่ะพี่นิตา
จะบอกว่าเรียนทุกวันก็ไม่หมดอะ ค่ะ <chuckles>
น่าจะเราเรียนกันมาเก้าเดือนแล้วสิพี่นิตาใช่ไหมเก้าเดือนแล้วอ่ะเออ
เก้า เดือนค่ะเดือนที่เก้าใช
เห็น่ไหมมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรอยู่ตลอดเลยอืม
เยอะ เยอะมาก เอาจริง ๆที่เราเรียนมาทั้งชีวิตก็ยังไม่หมดค่ะ
ใช่ มันมีเยอะ มันอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราจะแบบ เอ้ย นำอะไรมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เปิ้ลจะมาประชาสัมพันธ์สาขาวิชาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมนะคะของน้องๆสาขาวิชาต่างๆเนี่ยเยอะเลย ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเปิดเทอมอยู่นะคะ ตอนนี้สาขาวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีโดยเฉพาะที่คณะมนุษย์เนี่ยค่ะ ก็จะมีสาขาทางด้านภาษานะคะ ก็จะมีภาษาไทยของอาจารย์เปิ้ลนี่แหละ แล้วก็มีภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร มีภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษที่เป็นนานาชาติด้วยนะคะ มีนาฏศิลป์และการแสดงนะคะ แล้วก็มีศิลปกรรม ซึ่งตอนนี้กำลังแบบว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ มีทั้งสาขาที่เกี่ยวกับสตรีทอาร์ตนะคะ สาขาที่เกี่ยวกับนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอลด้วยค่ะ ส่วนทางด้านภาคสังคมศาสตร์ก็จะมีสามสาขาที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็การจัดการชุมชนค่ะ ตอนนี้แม้จะอยู่ในช่วงเทอมหนึ่ง แต่ว่าเราก็สามารถรับสมัครน้องๆได้แล้วนะคะ สำหรับปีการศึกษาหน้า ถ้ายังไงยังตัดสินใจไม่ได้ก็ขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของน้องๆนะคะ ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ เราต้อนรับน้องๆอยู่ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ที่เราจะได้ทบทวนนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวใกล้ๆตัวเกี่ยวกับภาษาไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี